ต่อมานะคะเรามาดูกันที่อสมการ มาเริ่มที่อสมการอย่างง่ายก่อนนะคะ อสมการนี่ก็คืออะไรคะ ต้องรู้ก่อนว่าอสมการก็คืออะไรก็ได้ที่ไม่ใช่เครื่องหมายเท่ากับนะคะ ดังนั้นเป็นเครื่องหมายไม่เท่ากับก็ได้ น้อยกว่าก็ได้ มากกว่าก็ได้ หรือว่าน้อยกว่าเท่ากับ มากกว่าเท่ากับ ตัวนี้เรียกว่าอสมการหมดเลย อสมการจำไว้ต้องเขียนอะไรคะ เส้นจำนวน โอเคไหม ดังนั้นเราหาคำตอบธรรมดาก่อนเลยค่ะ ย้ายข้างมาอยู่ในรูปข้างเดียวกันก่อน จัดรูปให้อีกด้านหนึ่งเป็นศูนย์ แยก factor เป็นสิ่งที่เราถนัดอยู่แล้ว เราก็ต้องคล่องด้วยนะคะ ดังนั้นเราแยก factor คูณกันได้ตัวหน้าก็คือหนึ่งกับหนึ่งถูกป่ะ คูณกันได้ตัวหลังก็มีห้ากับหนึ่งตัวเดียวเลย คูณไขว้ลงมาได้หนึ่ง คูณไขว้ขึ้นไปได้ห้า มีทางบวกหรือว่าลบกันได้บวกสี่ป่ะ มีก็คือบวกห้าและลบหนึ่ง ถ้าตรงนี้เป็นบวก นี่จะเป็นบวก นี่เป็นลบ นี่จะเป็นลบ ใช่ป่ะ คราวนี้บวกห้าลบหนึ่งได้ลบห้า ตรงไหมคะ เอาตรงนี้ไปเขียนหนึ่งบวกห้า หนึ่งลบหนึ่ง ทันป่ะ โอเค จากนั้นเราก็จะได้เลยค่ะ x เท่ากับลบห้ากับหนึ่ง ทันป่ะ x เท่ากับลบห้ากับหนึ่ง อันนี้ใช่เท่ากับเปล่า ไม่ใช่ ต้องเป็นมากกว่าเท่ากับนะคะ มากกว่าเท่ากับนะคะ มากกว่าเท่ากับ ดังนั้นเรามาดูซิ เขียนเส้นจำนวนค่ะ ลบห้าต้องอยู่ทางซ้าย หนึ่งต้องอยู่ทางขวา ดังนั้นบวกลบแล้วก็บวก อย่างนี้นะคะ บวกต้องเริ่มที่ทางขวาเสมอ บวกลบบวก เขียนเส้นจำนวนได้ยังไง มากกว่าไปทางบวก ทันปะ มากกว่าไปทางบวก เราเรียนเรื่องช่วงมาแล้ว ถ้ามีเครื่องหมายเท่ากับเป็นไงคะ ทึบ ถูกไหม ทึบ ดังนั้นเวลาเขียนคำตอบก็คือ x เวลาอ่านอ่านจากซ้ายไปขวาของเส้นจำนวนเป็นสมาชิกถูกไหมคะ เราจะไม่ใช้เครื่องหมายเท่ากับ เราจะใช้คำว่าเป็นสมาชิกแทน เปิดลบตีทันปะเจอหัวลูกศร แล้วปิดที่เท่าไหร่ ลบห้า ยูเนียนกับอะไรคะ หนึ่งถึง infinity เปิด ทันปะ ข้อนี้ก็ตอบแค่นี้ค่ะ เรามาต่อกันที่ตัวอย่างข้อสองนะคะ การหาค่าคำตอบของอสมการเนี่ยคือการจัดรูปให้อีกฝั่งหนึ่งเป็นศูนย์ถูกไหม อันดับแรกเนี่ยเช็คก่อนนะคะ ดีกรี ดีกรีมากกว่าหนึ่งหรือเปล่า ไม่ ดีกรีเป็นหนึ่งโอเค เรียบร้อย เช็คสัมประสิทธิ์หน้าตัวแปร x มีตัวใดติดลบไหม มีถูกไหม ก่อนอื่นพี่ขอสลับตัวแปร x มาอยู่ข้างหน้าก่อน เห็นปะ เขียนอย่างนี้ ลบ x บวกหนึ่ง x บวกสอง ส่วนด้วยอะไรคะ ลบ x บวกสอง ลบ x บวกสามถูกปะสลับที่ตัวแปรเฉยๆนะคะแล้วมี x ที่ติดลบเห็นไหมให้ดึงลบออกมาจากวงเล็บนะคะเวลาเราดึงลบออกมาจากวงเล็บเราก็ดึงออกมาได้เลยถูกไหม ตัวนี้จะกลายเป็น x ลบหนึ่งถูกต้องปะคูณกลับเข้าไปเราจะได้ลบ x บวกหนึ่งเหมือนเดิม x บวกสองไม่มีปัญหาถูกไหมคะข้างล่างดึงลบออกนะคะกลายเป็นลบหนึ่งคูณกับ x ลบสองถูกปะ ฉะนั้นตัวนี้ดึงลบออกมานะคะกลายเป็น x ลบสามถูกปะมากกว่าเท่ากับ คราวนี้ลบจะตัดเลยคะลบถูกปะฉะนั้นเราจะได้อะไรบ้าง x บวกหนึ่ง x ลบหนึ่ง x บวกสองแล้วก็ ลบหนึ่งพี่ดึงมาข้างหน้านะคะ x ลบสอง x ลบสามถูกต้องไหมแบบนี้ ยังมีลบหนึ่งอยู่ถูกไหมพี่เอาลบหนึ่ง คูณตลอดสมการนะคะลบหนึ่งคูณตลอดสมการเราจะได้อะไร ลบหนึ่งถูกไหมคูณเข้าไป กับสมการนี้เราก็เขียนไปก่อนปึ๊บ เมื่อคูณด้วยลบหนึ่งหรือว่าหารด้วยลบหนึ่งก็ตามนะคะเครื่องหมายจะถูกเปลี่ยนทันทีถูกไหมเปลี่ยนเป็นตรงกันข้ามนะคะเสร็จละ ลบหนึ่งจะตัดลบหนึ่งนะคะเราจะเหลืออะไรคะ x บวกหนึ่ง x ลบหนึ่ง x บวกสอง ส่วนด้วย x ลบสอง x ลบสามน้อยกว่าเท่ากับเอ่อโทษค่ะน้อยกว่าศูนย์ จากนั้นนะคะเมื่อ สัมประสิทธิ์หน้าตัวแปร x ไม่ติดลบแล้วนะคะแล้ว x มีดีกรีเป็น หนึ่งเสร็จแล้วเราก็เอา ทุกวงเล็บนะคะขึ้นไปหาค่าคำตอบเลย แต่เราจะต้องพิจารณาเสมอว่าส่วนต้องไม่เท่ากับอะไรไม่เท่ากับศูนย์ฉะนั้น x เป็นอะไรไม่ได้คะ x ห้ามเป็นสองเพราะจะทำให้ส่วนเป็นศูนย์ถูกไหมกับห้ามเป็นสามเพราะจะทำให้ วงเล็บนี้เป็นศูนย์ ศูนย์คูณอะไรก็ได้ศูนย์จากนั้นตัวที่เป็นส่วนเนี่ยทั้งสองตัวเนี่ยห้ามเป็นศูนย์ฉะนั้น x จะเป็นอะไรไม่ได้คะสองไม่ได้ x จะเป็นอะไรไม่ได้คะเป็นสามไม่ได้ถูกไหมฉะนั้นเราต้องพิจารณาค่านี้อยู่เสมอฉะนั้น x เป็นสองกับสามไม่ได้ โอเคไหมคะดังนั้นหาจุดวิกฤตนะคะย้ายข้างเราก็จะได้ลบหนึ่ง หนึ่ง ลบสอง สองแล้วก็สามถูกไหมคะ โดยที่อะไรคะโดยที่ x เนี่ยจะต้องไม่เท่ากับสอง สาม จากนั้นเรามาเขียนเส้นจำนวนนะคะมีกี่ตัวคะ มีลบหนึ่ง หนึ่ง ลบสอง สอง สามถูกไหมเอาค่าน้อยสุดไว้ซ้ายสุดอ่ะเป็นนี้ถูกไหมคะ ไล่ไปนะคะ แล้วนะคะเราก็สังเกต เส้นจำนวนเนี่ยจะเป็นบวกลบ บวกลบ บวก จะเริ่มต้นที่บวกอยู่ทางขวาเสมอ ฉะนั้น x น้อยกว่านะคะ น้อยกว่าไปทางค่าลบ ไปทางค่าลบแปลว่าอะไรคะ แบบนี้ถูกไหม ฉะนั้น x ไม่เท่ากับสองกับสาม x ไม่เท่ากับสองกับสามอยู่แล้ว เพราะว่าโป่งนะคะ ดังนั้นเวลาเราตอบเนี่ย เราก็ตอบว่า x เป็นสมาชิกของลบตี้ถึงลบสองเปิด ยูเนียนกับลบหนึ่งถึงหนึ่งนะคะ ยูเนียนกับสอง สาม ถูกต้องไหมคะ งั้นก็ตอบแบบนี้แล้วค่ะ ต่อมาเรามาดูที่ข้อที่สามนะคะ ข้อที่สามเนี่ย ถ้าเป็นอ่ะถ้าเป็นสมการเนี่ย เราสามารถคูณขึ้นคูณไขว้ได้เลยถูกปะแต่แบบนี้เป็นอสมการไม่ได้นะคะ ต้องย้ายมาจัดรูปอยู่ในรูปเท่ากับศูนย์เห็นไหมให้อีกด้านหนึ่งเป็นศูนย์จากนั้นการบวกลบเศษส่วนต้องทำส่วนให้เท่ากันใช่ไหมคะ เราต้องคูณ x ลบสองทั้งเศษทั้งส่วนแบบนี้ใช่ไหมส่วนเท่ากันละใช่ไหมคะ ดังนั้นเอาเศษมาบวกลบกันได้เลยถูกปะคะอ่ะคราวนี้เราต้องคูณอะไรก่อนคะห้าเข้าไปในวงเล็บนะคะ เป็น ห้าเอ็กซ์ บวกสิบส่วนด้วย x ลบสองมากกว่าเท่ากับศูนย์นะคะ จากนั้นเราจะได้อะไรเอ่ย ลบ สี่เอ็กซ์ บวกสิบนะคะ ส่วนด้วย x ลบสองมากกว่าเท่ากับศูนย์ ต่อมาเราเอาลบสองหารตลอด เอาเครื่องหมายลบหารต้องเครื่องหมายไง เปลี่ยนรอไว้เลยนะคะ เดี๋ยวลืม สอง ลบอะไรเอ่ย ห้า เห็นปะส่วนด้วย x ลบสองเหมือนเดิมนะคะ คราวนี้เขียนแบบให้ละเอียดละเอียดก็จะเป็น x สอง x ลบห้า x ลบสองน้อยกว่าเท่ากับศูนย์ โดยที่ x เนี่ยไม่เท่ากับสอง เพราะว่าสองจะทำให้ส่วนเป็นศูนย์ ดังนั้น x จะน้อยกว่าเท่ากับห้าส่วนสองกับสอง โดยที่ x จะไม่เท่ากับสอง ดังนั้นเราเขียนเส้นจำนวนนะคะห้าส่วนสองกับสองอะไรมากกว่ากันคะห้าส่วนสองมากกว่าอยู่ทางขวาถูกปะตรงนี้เป็นแบบนี้ ดังนั้นบวกลบแล้วก็บวกน้อยกว่ามาทางลบทันไหมคะ มีเครื่องหมายเท่ากับก็เป็นทึบ แต่ว่าอันนี้เป็นข้อยกเว้นก็คือ x ไม่เท่ากับสองก็จบแล้วถูกไหม เวลาตอบตอบยังไงเอ่ย เวลาตอบเราต้องตอบว่า x นะคะ เป็นสมาชิกตั้งแต่สองเปิดถึงห้าส่วนสองปิด โอเคป่ะ มาเรามาดูกันที่ข้อสี่นะคะ ข้อสี่เนี่ยมี x บวกหนึ่งทั้งหมดกำลังสอง x บวกสองทั้งหมดกำลังสามและ x บวกสามนะคะกำลังหนึ่งน้อยกว่าเท่ากับศูนย์นะคะ เราก็มาดูว่า x กำลังเลขคู่เนี่ยไม่ต้องเขียนเส้นจำนวน โอเคไหม ไม่ต้องเขียนเส้นจำนวน ส่วน x กำลังที่เกินไปให้ยกมาแค่หนึ่งวงเล็บก็พอ ดังนั้นเราจะเขียน x บวกสอง x บวกสาม น้อยกว่าเท่ากับศูนย์ถูกไหม แต่ว่าเรามีข้อแม้นะคะ x ต้องเท่ากับศูนย์ได้ถูกไหม น้อยกว่าเท่ากับศูนย์แสดงว่าเท่ากับศูนย์ได้ปะ ดังนั้นวงเล็บเนี้ยเท่ากับศูนย์ได้ ดังนั้น x ต้องเท่ากับลบหนึ่งทันไหม ลบหนึ่งบวกหนึ่งก็คือศูนย์ไง มันเป็นศูนย์ได้ถูกปะ ดังนั้น x ก็เป็นลบหนึ่งได้ตัวหนึ่งถูกไหมคะ ดังนั้นเวลาเราเอามาเขียนนะคะ บนเส้นจำนวน เอาตัวนี้มาเขียนถูกปะ ถ้าเอาตัวนี้มาเขียนนะคะ x น้อยกว่าเท่ากับลบสองกับลบสามทันปะ ต่อมาก็มาเขียนเส้นจำนวนนะคะ ลบสาม ลบสอง บวก ลบ บวก ถูกปะ ดังนั้นน้อยกว่าเท่ากับมาทางลบถูกไหมคะ เท่ากับก็คือจะต้องทึบถูกไหม ดังนั้นเวลาเราเขียนคำตอบก็ x เป็นสมาชิก ลบสามปิดถึงลบสองปิด เรามาดูข้อแม้นะคะ x เท่ากับลบหนึ่ง ลบหนึ่งอยู่ตรงไหน ลบหนึ่งอยู่ตรงนี้ ถูกปะ ลบหนึ่งอยู่ตรงนี้ ดังนั้นในนี้มีลบหนึ่งหรือเปล่า ไม่มีลบหนึ่ง แต่เราจะเอาลบหนึ่งด้วย ดังนั้นให้เรายูเนียนกับ ลบหนึ่ง โอเคปะคะ ตอบแล้วค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะน้องๆ ถ้าไม่เข้าใจตรงไหนสามารถสอบถามกับพี่ๆได้ที่ Facebook Fanpage หรือ Official ไลน์ และสามารถติดตามคลิปวิดีโออื่นๆ ของเราได้ทาง YouTube Channel และอย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะคะ